สวัสดีครับ อยู่กับผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ มีเรื่องราวอยากจะแชร์ต่อ ช่วยประหยัดเวลาให้กับผมได้มากที่สำคัญมันประหยัดเงิน ค่าค่าธรรมเนียมการจ่ายค่าน้ำค่าไฟและอื่นๆ ผ่าน True Money Wallet นะครับ ผมไม่ใช่คนบ้าเทคโนโลยีมากมาย ผมชอบความสะดวกนะ วิธีดังต่อไปนี้ครับ ค่าธรรมเนียมครับศูนย์บาทแล้วไม่ต้องไปต่อคิวครับ ผมเบื่อมากคือไปต่อคิวในเซเว่นหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆ แล้วต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ สิบ บาท สิบห้า บาทนะ ในแต่ละเดือน หนึ่ง ปีก็เพราะเราไม่ได้จ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟมันมีหลายค่านะครับ เป็นคนมีค่าหลายค่ามากเลยนะครับ วิธีการดังต่อไปนี้ใช้ในการชำระค่าบริการต่างๆ หลากหลายช่องทางนะครับ ผ่าน True Money Wallet เริ่มจากแอปธนาคารนะครับ โอนไปที่ True Money Wallet ก่อนเลย ตัวเลือกก็คล้ายๆกันครับ เลือกหัวข้อเติมเงินครับสำคัญมากๆ ต้องระวังให้ดีครับ เน้นย้ำเพราะเติมผิด ระวังนะครับ เช็คดูไม่ใช่ True Move S เติมเงินนะครับ ใครเติมเงินผิดลักษณะนี้งานงอกแน่นอนนะครับ ไปดูวิธีการแก้เพิ่มเติมอาจจะช่วยได้ True Money Wallet สังเกตดูให้ดีนะครับ ผมก็เคยพลาดเลือกเติมเงินแล้วต้องเลือก True Money Wallet สัญลักษณ์ W นะครับ โอเคนะ ย้ำเลือกเสร็จแล้ว คุณผู้ชมก็กรอกเบอร์ เบอร์ที่คุณใช้สมัคร True Money Wallet ของคุณ ยกตัวอย่างจ่ายค่าไฟ แปดร้อย บาท ก็โอนไปสัก เก้าร้อย หรือว่า หนึ่งพัน ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องโอนเป๊ะๆนะครับ เพราะในในบางบริการนะครับ มันอาจจะมีค่าธรรมเนียมบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนมากก็คือฟรีค่าธรรมเนียมนะ ประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องไปต่อคิวนั่นเองครับ เมื่อเงินเข้าเข้ามาในแอปเช็คดูนะครับ โดยกดสัญลักษณ์ฉันหรือรูปโปรไฟล์ของคุณเพื่อไปเช็คดูยอดเงินเข้าหรือยังห้ามเติมผิดเบอร์นะครับ ระวังใครเติมผิดเบอร์อ่ะโอเค ก็มีการโทรหรือว่าการแก้ไขต่างๆ ดูคลิปที่ตัวไอมุมขวานะ แต่ห้ามผิดเบอร์นะครับ ต้องไปแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันโทรเบอร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปดูคลิปเพิ่มเติม ใครเติมผิดเบอร์นะครับ เมื่อเงินเข้าแล้วเรียบร้อย คุณผู้ชมสามารถเลือกนะครับว่าจ่ายอะไร ตัวอย่างคลิปนี้คือ จ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ ก็เลือกเข้าไป ในส่วนค่าไฟนะ ส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ติ๊กเลือกดูที่บิลค่าไฟของคุณ เขตในเมืองหรือชนบทนะครับ ก็เขาจะแจ้งว่าเป็นจ่ายในการไฟฟ้านครหลวงหรือส่วนภูมิภาคก็แล้วแต่นะครับ เลือกให้ถูกต้องนะ จากนั้นคุณก็แค่กรอกนะครับ หมายเลขผู้ใช้ไฟซึ่งชัดเจนมากนะครับ ในบิลค่าไฟกรอกไป สิบสอง หลักกดถัดไปโชว์ขึ้นมาว่าคุณต้องจ่ายเท่าไหร่อัตโนมัติ กดจ่ายปุ๊บ ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ และการจ่ายอื่นๆ ที่สำคัญข้อดีที่ผมชอบนะ คือมันไม่ต้องไปต่อคิว โดยเฉพาะช่วงนี้โรคระบาด ก็ต้องใส่แมสดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ